สวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเป็น เตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันนะครับ ขนาด สองร้อย ลิตร รุ่นนี้เป็นรุ่นสแตนเลส สามศูนย์สี่ นะครับ สแตนเลสทนทานนะครับ ด้านในจะมีที่ปิ้ง สอง ชั้นนะครับ ตะแกรงปิ้งเราก็ทำจากสแตนเลสนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ สองข้างจะมีตะแกรง สำหรับใส่ถ่าน เหตุผลที่ว่าเวลาปิ้งไม่มีควัน เพราะว่าถ่านจะอยู่สองฝั่งซ้ายขวานะครับ อาหารจะอยู่ตรงกลาง เวลาปิ้งน้ำมันหยดลงไปแล้ว ก็จะไม่โดนรังถ่านนี้นะครับ ก็ทำไม่ให้มีควันนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย ด้านข้างเนี่ยเราจะมีช่องเปิดให้อากาศเข้า เวลาที่เราจะเร่งไฟ เราก็เปิดด้านข้างให้อากาศเข้าเยอะๆ ไฟก็จะแรง ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เราก็ปิดนะ ปิดด้านข้างแบบนี้ไม่ให้อากาศเข้านะครับ นี่เปิดให้อากาศเข้าเพื่อจะเร่งไฟซ้ายขวาให้ไฟมาแรง แล้วเราก็ครอบลงมานะครับ พอครอบลงมาก็เหมือนกึ่งเตาอบด้านล่างนี่นะครับ เราจะมีที่ รองน้ำมันเพื่อให้น้ำมันหยดลงมาแล้วก็เอากระป๋องรองไว้นะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ ที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ สินค้าดีมีคุณภาพนะครับ อันนี้ใช้กันยาวๆเลยนะครับ สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณที่แวะดูแวะแวะมาชมนะครับ สวัสดีครับ